สวัสดีค่ะ ชีวิตบ้านๆอีสานพาเพลิน มื้อนี้สิพาไปเที่ยวเลาะแถวบ้านนี่ล่ะค่ะ พาไปเบิ่งว่าสวีเดนเขาอยู่แบบใด ชาวบ้านสวีเดนวิวเป็นจั่งใดงามบ่ เฮือนซ่านเป็นจั่งใด เบิ่งป่าเลาะป่าสิพาไปเลาะเบิ่งทะเลนำ ทะเลงามบ่ งามคือบ้านเฮาบ่ คือจั่งใด นี่ค่ะ เขาอยู่กันแบบนี้ค่ะ สวีเดน อยู่บ้านไผบ้านมันเฮือนอยู่ใกล้กันจั่งซี้บ่แม่นฮู้จักกันเด้ค่ะฮู้จักกันบ่เฮือนติดกัน แต่เฮือนไปทางนั้นบ่ฮู้จักกัน นี่ค่ะ วิว
Jävlar. Du tog inte kopplet heller.
วิวจั่งซี้ วิวสวีเดน นี่ เขาอยู่เฮือนเฮ็ดเฮือนตามภูเขาเลากาไปจั่งซี้เลาะป่าเลาะดง ถนนนั่นเป็นถนนลาดยาง แต่ว่าถนนนี้บ่แม่น ถนนนี้มันเป็นลูกรังอยู่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้
Det
นี่ค่ะ มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ต้นไม้ตอนนี้มันก็ยังแห้งๆอยู่ มันเป็นฤดูใบไม้ผลิค่ะ ใบไม้กำลังสิโป่ง เดี๋ยวหน้าร้อนก็สิพาเลาะหาเก็บเห็ด เก็บผักป่าสวีเดน เอามาเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่ง เป็นจั่งใด นี่ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นไม้ต้นนี้ ไปพูดไป พาไปเบิ่งต้นไม้ต้นนี้ เห็นบ่นี่ค่ะ มันกำลังโป่งเห็นบ่ค่ะนี่ นี่ กำลังโป่งงามๆ ไปทางนี้นี่เห็ดหลายค่ะทางนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ตอนหน้าร้อนสิพาเลาะเก็บเลาะบ้านนี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาก็สิเฮ็ดเฮือนขึ้นไปนำภูเขาเลากาไปจั่งซี้ อันนี้บ้านสมัยใหม่เขาสิทาสีขาวๆจั่งซี้ นี่ เขาก็สิเฮ็ดแบบโมเดิร์นแหน่จักหน่อย สิ นี่ ประมาณจั่งซี้ นี่ค่ะ บ้านสมัยเก่าสิเป็นจั่งซี้ หน้าต่างแดงๆ โอ้ยบ่แม่น เขาทาสีแดงหน้าต่างสีขาว จั่งซี้ค่ะ นี่ แบบบ้านโบราณสมัยเก่า อันนั้นหม้องหั้นนั่นเขาไว้ถ้าเก็บผลไม้นะ เก็บผัก ตู้เย็นเก่า นี่ค่ะ สวยๆ นี่บ้านหลังนี้ก็งามค่ะ จัดสวนงามๆค่ะ พี่น้อง เขาเฮ็ดหัวแบบนี้ ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดเป็นไอเดียค่ะ เบิ่งได้ ไปเฮ็ดบ้านเจ้าของค่ะ นี่เขาเฮ็ดทางเขาจังสิ นี่ทางเขา เฮ็ดบ้านแบบนี้หั่นนะโล่งจอดรถกับบ้านต่อกัน เฮ็ดทางเขาแบบนี้เฮ็ดสวนหย่อมจังสิ สวยค่ะ นี่ เขาเฮ็ดสวยดีค่ะ นี่ค่ะ เขาอยู่กันแบบบ้านๆจังซี่ล่ะค่ะ อยู่น้ำป่าเห็นบ่ อยู่น้ำป่า นี่ อยู่น้ำป่าน้ำดงจังซี่ เขาเลี้ยงไก่พร้อมพี่น้องบ้านหลังนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เขาก็อยู่คือบ้านเฮาเมืองไทยนี่แหละค่ะ สิพาไปเบิ่งคอกไก่เขา นี่ดอกไม้กำลังงาม มันกำลังออกดอก เนาะ ฤดูใบไม้ผลิ จักหน่อยต้นไม้ที่ว่ามีแต่กลางมันนี่จักหน่อยมันก็สิมีใบขึ้นมา แป๊บเดียวใบเขียวหมดค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกทีนึง รอบนั้นมันสิเป็นจั่งใด สิพามาเบิ่งเรื่อยๆล่ะสิพาไปเก็บบักหอยทั้งผุดน้ำคลิปต่อไป คลิปนี้สิพาไปเบิ่งทะเลซื่อๆค่ะ นี่ เห็นบ่เขามีไก่เห็นบ่ นั่นๆๆอุ้ย ไก่หน่อยเห็นบ่ ไก่หน่อยนั่นๆเขาเลี้ยงไก่ไว้กินไข่มันน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ล่ะ คอกไก่เขาเจ้าเฮ็ดง่ายๆ เห็นบ่ นี่ค่ะ บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้อากาศดีดี นี่ค่ะ บ้านเขาเจ้า บรรยากาศงามๆค่ะ นี่ จั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ ป่าเขาก็เป็นป่าโปร่งๆจั่งซี้ค่ะ บ่เป็นตาย้านดอกค่ะ ป่าเป็นป่าโปร่งๆ เดี๋ยวไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องย่างมาไกลเติบแล้วเห็นดอกไม้งาม สิพามาเบิ่งดอกไม้งามๆพี่น้อง นี่ งามคักพี่น้อง นี่ ดอกไม้ป่า นี่ สวยบ่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ ดอกไม้ป่า นี่ค่ะย่างลงมาใกล้ทะเลแล้วค่ะ นี่ นี่ค่ะ ใกล้ทะเลแล้ว นี่ค่ะ ลมแหน่จักหน่อย อากาศดีอยู่ค่ะ แต่ว่าลม นี่ เจ้าก็สิเป็นจั่งซี้ นี่ค่ะ ใกล้ทะเล บ่ค่ะ เขาเจ้าก็อยู่จั่งซี้ นะ เรือนอยู่เทิงภูเขา อยู่ไกล อยู่เลาะฝั่งทะเลจั่งซี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ นี่ค่ะ เห็นให้เบิ่งงามๆ พู้นฝั่ง สวยบ่ค่ะ สวยบ่ พู้น ประมาณนี้ค่ะ ย่างมาเรื่อยๆค่ะ นี่ หน้าร้อนเขาก็เช่าค่ะ พากันมานอนอาบแดดแถวนี้ล่ะค่ะ สวยค่ะ สิพาไปเบิ่งทางใหม่ทางพู้น นี่ค่ะ ต่อไปนี่สิเป็นวิวงาม วิวงามๆ ทะเลงามๆ นี่ค่ะ สวยๆ แต่ว่าทรายบ้าน หาดทรายบ้านเขาก็มันบ่เป็นหาดทรายค่ะ มันมีแต่หิน หินน้อยๆจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าน้ำเขาเจ้าใสใส ให้เบิ่งค่ะ นี่น้ำใสดี น้ำใสดี แต่ว่าเป็นโขดหินหลาย โอ้ค่ะ นี่สิถ่ายให้เบิ่ง นี่ค่ะ สวยเด้ค่ะ สวย น่าจะมีบักหอยอยู่ค่ะ หว่างนี้ เดี๋ยวสิพามาเก็บบักหอยคลิปต่อไป งามบ่ลูก ฮะ วิวงาม มื้อนี้อากาศดีแฮงพี่น้อง นี่ขึ้นมาเทิงๆแล้วพี่น้อง งาม เห็นบ่ สวย สวยค่ะ หม่องนี้งามแฮงพี่น้อง นี่ สวยแฮงพี่น้อง สวยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ย่างมาใกล้บ้านแล้ว ใกล้ฮอดบ้านแล้ว อีกโลนึงฮอดบ้าน วิวงามงามค่ะ นี่หม่องนี้ก็งามคือกัน สวยค่ะ หม่องนี้ก็สวยค่ะ ตอนนี้ใบไม้มันกำลังเริ่มโป่ง มันก็สิเป็นแห้งๆจักหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวมันก็โป่งค่ะ ต้นไม้ก็สิเขียว คันฝนมานี่ นี่ค่ะ เพื่อนๆ ย่างมาไกลเติบ เห็นนกค่ะ นกเป็ดบ่ หรือหยัง นกเป็ดค่ะ ให้เบิ่งใกล้ๆค่ะ หลายคักพี่น้อง นั่น มันบ่ตื่นบ่ย้านเลย เบิ่งสิย่างไปเบิ่งไกลๆ ว่ามันได้บ่ มันย่างหนีค่ะ มันย่างหนีอยู่ แต่มันตื่นเลยค่ะ มันบ่บินให้เบิ่ง สิย่างไปใกล้มันให้มันบินให้เบิ่งพี่น้อง นั่น มันเริ่มบินแล้ว ไปแล้วพี่น้อง บินลงไปน้ำพุ้นล่ะค่ะ บินลงไปน้ำ ไปแล้วพี่น้อง เห็นกันอยู่ค่ะ จักหน่อยหนึ่ง นี่ล่ะค่ะ สวีเดน วิวสวีเดนเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ มื้อนี้เฮาก็ได้เบิ่งทะเล ได้เบิ่งบักหอยน้อยๆ ได้เห็นนก มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ